ดีใจจังเลยเธอมาจับด้วยอ่ะ
แต่ว่าต้องลงทุนขนาดนี้เลย
เราโดนกี่นาทีอะคุณตำรวจ
ต้องถามพี่ๆก่อนค่ะ
เราขอรอลงอาญาได้ไหมอ่ะ
มันทำได้ด้วยเหรอคะ
ทุกคนฟังก่อน
เฮ้ยเสียเต๋าเสียเต๋าเสียพี่เต๋าเสียพี่เต๋า
สวัสดีครับคุณพาโบ
นะสวัสดีครับ
รถใหญ่ที่ผมเห็นลูกผมกับคุณเต๋านะ อยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงครับ ชัวร์เลยลูกผมต้องโดนจับด้วยนะ
แล้วพี่พาโบทำอะไรตรงนั้นครับพี่พาโบ
คนตัวเลยคนตัวเลย
ผมแค่มาหา
คุณพาโบไปทำอะไรตรงนั้นครับ
ผมแค่มาหาคุณตำรวจคนเนี้ยครับ
ขออนุญาตค้นตัวนะคะ
เขาไปอยู่ตรงที่กองปูน
ได้ใช่ไหมพี่พา
เขามีปูน4 ถุงเลยอ่ะ
แล้วมันจับ
โอ้โห
หัวโต
นอกจากเขาจะมีปูน4 ถุงแล้วผมเห็นเขามีกัญชาด้วยครับในตัว
พี่พา
คุณพาโบคุณพากัญชาด้วย
โคบาของจริงกูบอกเลย
เดี๋ยว
ไม่ได้มาเล่นๆ
คุณตำรวจครับแต่ว่าผมมีคดีใหญ่กว่าครับคุณตำรวจคือผมพาเบคอนมามอบตัวเรื่องคดีฉ้อโกงเด็กครับ
โอ้ยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะเบคอน
อ้าวเบคอนเข้าไปเลยเบคอนเปิดประตูเลยครับคุณตำรวจ
เข้าเลยเข้าเลย
ใช่ค่ะ
คุณเบคอนกระเป๋าอะไรครับ
โคตรชอบโยนคดีเหรอ
เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน
คุณพาโบตอนนี้ที่ตรวจเจอเนี่ยมีปูน4 ถุงครับกับกัญชา1
20 นาที1 ชั่วโมง20 นาที
เดี๋ยวมันไม่ใช่กัญชา มันเป็นหญ้าฮะ
คุณพาโบขอยาคนตัว
เหรอคะ
คุณพาโบใช้หญ้าในการทำอะไรครับ
ยาย่ากับณเดชน์น่ะ
สิริเขายัดให้ผมครับสิริเขาให้ผมมา
อ้าวทีนี้
โอ้โห
ซัดทอด
กัญชา1 ถุงครับพี่
กัญชาหนึ่ง
ต้องฟังผู้เสียหายด้วยนะฮะคุณสิริว่าไงฮะ
ใช่ฉันยังไม่ได้ให้อะไรเขาเลยนะ
ผมขออนุญาตเปิดบทสอบสวนอย่างเป็นทางการนะครับผมคุณเบคอน
ไปมาแล้วนะ
คุณจะยอมรับไหมว่าคุณโกงเด็ก
ผมไม่ยอมรับครับ
อุปากคุณตำรวจหลบหน่อย
ค่ะ
คุณจะยอมรับไหม
ไม่ยอมรับครับ
อุปากกูบอกให้มึงพูดพูดพูดโกงเด็กทำไม
คุณพาโบครับ
ครับผม
คุณพาโบอยากจะรับสารภาพไหมครับ
ปล่อยมือพี่เมย์นี่พี่เมย์น่าจะ
รับสารภาพเรื่องอะไรครับ
ที่คุณพาโบอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงเนี่ยจะเข้าไปจกแป้งจกปูนเนี่ยครับ
ผมดิวคนเดียวทำไมมากันเยอะจังเลยครับ
ผมไม่ได้ทำครับ
ผมไม่ได้ทำ
กับพี่สาวผมไม่ได้ทำครับ
ใช่พี่เมย์พูดไป
ฉันก็ไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำ
ในเมื่อคุณปากแข็ง
เราเป็นแค่นักข่าวเนาะ
ผมจะส่งต่อให้กับตำรวจธรรมดาแล้วกันเพราะผมมันพิเศษเกินไปเดี๋ยวเชิญคุณตำรวจจัดการได้เลยครับมีใครมาจะให้ผมเค้นข้อมูลต่อไหมครับ
คุณเบคอน
เอาคุณพาโบเอาคุณพาโบไหมฮะ
คุณเบคอนครับ
ครับผม
กระเป๋าเบอร์อะไรครับ
นายอยากบอกคุณพาโบหน่อยไหม
คุณจะรับสารภาพไหมครับว่าคุณพกปูนมา4 ถุง
ปูนไม่มีครับ
แต่ขออนุญาตค้นตัวนะ
ได้ครับ
หนูยึดมาแล้ว
หมูแฮมยึดมาแล้วนะฮะ
ถ่ายสำนวนแล้ว
แฮมทำไมเธอทำร้ายพี่อย่างเงี้ยแฮม
หนูต้องทำค่ะ
มีพยานนะ
หนูอยู่ในสอนอ
5,000
เห็นไหม มันไม่เหมือนกับที่เราคุยกันไว้สิตำรวจ
ไม่งั้นเดี๋ยวหนูเป็นตำรวจด
คุณหมูแฮมเป็นคนคิดให้ทั้งหมดเลยครับ
ใช่ค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวคุณตำรวจเชิญทางนี้หน่อยครับคุณตำรวจหมูแฮม
หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ตำรวจดำมะเนี่ย
คุณบังคับให้เขาทำอย่างนี้เหรอ
หนูไม่ได้บังคับหนูไม่ได้พูดอะไร
บอกเขาไปสิว่าเขาบังคับหรือเปล่า
คุณบอกชื่อและยศคุณมาจ่าหมูแฮมนามสกุล
ซอย7ค่ะ
คุณพาโบจริงหรือเปล่าครับที่เขาบอกว่าคุณท้าทายเขาให้เขามาจับคุณ
ผมอยู่ในเมืองมาตั้งกี่วันผมไม่เคยทำอะไรแบบนั้นเลยทำไมคุณปรักปรำผมนี่ผมฟ้องคุณนะฮะหมิ่นประมาทนะครับ
หนูไม่ได้บอกว่าเขาท้าทายอะไรเขาแค่บอกว่าเขาอยากไปเที่ยวคุก
เพราะงั้นผมจะปรักปรำคุณนะครับ
น่ากลัวจัง
อันนี้คุณตำรวจคุณมีฐานความผิดนะที่ยุยงส่งเสริมให้เขาไปทำเรื่องมิดีมิควร
วันนี้เลย
ผมว่ามันเสียเวลาแล้วคุณตำรวจดำเนินคดีเถอะผมว่า
นั่นสิครับผมกำลังคิดอยู่ว่าอย่างของคุณ
เวลาแล้ว
คุณพาโบของคุณพาโบเนี่ยต้องถูกส่งไปแน่ๆแล้วฮะเพราะว่ามีปูน4 ถุงกับกัญชา
เอาตามนี้แหละครับคุณตำรวจเดี๋ยวพาไกด์เข้าไปด้วยครับผม
ผมไม่สิริ
60 ใบหนึ่ง30 ใบหนึ่ง
ไม่คุ้มอ่ะ
ครับผม
คือ
เฮ้ยมันไม่เหมือนกับที่คุยกันไว้
สวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าคุณพาโบอยากจะไปอยู่ในซังเตฮะ
ไม่กลัว
เราจะพาลูกกอกไปดูฮะลูกกอกเขาอยาก
เขาเรียก
ลูกรักป้าป๋า
ค่ะป้าป๋า
เดี๋ยวต้องมาถ่ายรูป เรียบร้อยติดคุกแล้วครับผม ไม่มีคนเลยเหรอ มันแหกคุกได้นะพี่จริงเหรอ แหกไงอะ เอ้าสิริติดคุก
คุณพี่
คะ
เบคอนฆ่าคน
เบคอน
สิริคุกคุก โอ้ย
เอาเบคอนเบคอน
คุณพาโบเอ้ยผมอยู่เฉยๆของผม ต้อง
เซลฟี่หน่อย
คุณคือตัวโดนของสภาเหรอเนี่ย
หนูเกี่ยวอะไรทำไมหนูต้องเข้ามา
อ้าวเรียบร้อยติดคุก
ทำไม
มานี่สิมานี่สิมานี่เหรอ
ไอ้โดนหนวดด้วยล่าสุด
คนมีประวัติ
ไม่เอ้ยแต่หนูไม่เคยเข้ามาเลยนะเนี่ย
จริงเหรอชอบปะชอบปะ
แล้วเคยเข้ามาในนี้ไหมในนี้เคยเข้าไหม
ไม่เป็นไรไม่เข้าก็ได้ไม่เข้าดีกว่า
มาแล้วนี่ไงเต่าติดคุกมีเต่าติดคุก
เฮ้ยบอกให้คนที่ซวยสุดอะคุณตำรวจไอ้ห่า
หนูผิดอะไรอ่ะ
คุณพี่คุณพี่พา นี่แหละจังหวะทองของพี่แล้วจัดการ
นี่ไปข้างนอกไหมล่ะเผื่อชอบ
ไปยิม
ออกได้เหรอ
ออกได้ค่ะ
จิ้มยิ้มยิ้มโอเค เฮ้ยโหคุกใหญ่
A few minutes later.
เฮ้ยมาแล้วนี่ไง
ตามไป
ผมแฮมพลาดเชิญนิดหน่อยฮะ
เนี่ยคุณพาโบเป็นไงบ้างครับทัวร์คุกสนุกไหม
โอ้โหลูกกอกชอบกันมาก
นะครับ
ลูกกอกชอบกันมากเลยครับ ขอเบอร์หน่อยสิ
เฮ้ยคุณขอเบอร์อะไรผมตกลงเป็นแฟนกันแล้วในคุกอะ
อะไรอีกแล้ววะเนี่ยทำไมถมทรายแย่งตลอดเลยวะ
เฮ้ยผมไม่ได้แย่งผมไปคุยกันถูกคอในคุกแล้วผมก็เป็นแฟนกันแล้วถามคุณหมูแฮมดูดิ
เป็นแฟนไหม
ตัวเองคะคือเขามาจีบอะค่ะ
อะไรนะเขาเจ้าชู้เป็นงี้แหละเขาทำไปอย่างเงี้ยแหละ
รู้จักกันจริงเหรอเนี่ยไม่เชื่อหรอก
ใช่ค่ะ
ผมไม่เชื่อ
เอางี้คุณพาโบคุณทำใจเถอะคุณแพ้แล้วอ่ะคุณก็ต้องยอมรับนะ
โอ้โห จะมีอะไรให้เสียใจ
ไปตัวเองไปทำงานเถอะเดี๋ยวเขาไปทำงานของเขาเหมือนกัน
โหตัวเองด้วยเขา
เจอกันครับ
โอ้โหก็มีที่ลงที่รักกันด้วย
คุณตำรวจรถผมอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลังค่ะ
อยู่ที่เดิม ขอบคุณนะครับ
ค่ะเจอกันค่ะ
ขยับไปใกล้ๆหน่อย คนที่แพ้ก็ต้องดูแล ตัวเอง โอ้ยชนด้วย
พี่พา พี่พา ค่อยๆคุยกันก่อน
ดูดิแกล้งมัน
เก็บก่อนเอาเก็บก่อนจะได้ไม่พัง เรียบร้อยกลางทาง
โกโกโก
สิริ
พี่พาคุยกับหัวหน้าแก๊งโอเวอร์หรือยัง
ยังเลยเอ้ยโอเวอร์คุยแล้วนี่พี่โจ๊กใช่ไหม
ไม่ใช่ อ้วน
พี่อ้วนโอเวอร์ยัง
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะไปบอกเขาให้ว่ารออยู่ที่แลนเหลือง
โอเคถ่ายตังค์พี่อ้วนก่อนแล้วค่อยนอน ทำไมช่างช้าจังวะ อ้าวช่าง
ใช้กล่องใช้แกล้งอะไรจ๊ะ
เฮ้ยผมจำน้าได้นะ
วันไหนวันดีครับว่าไง
น้าคนนี้ใจดี
พี่หนูจำได้นะเขาเคยเป็นคนไอ้นี่
เปิดมาใจดี
ทำหมู
ข้าเริ่มใจไม่ค่อยดีแล้วล่ะ
เขาเคยทำเหล็กด้วยนี่
โอ้ยข้าเคยทำทุกอย่างที่มันให้ทำเนี่ยแหละ
นาจำหนูได้เปล่า
เออจำได้
ดีมากเก่งมาก
อันนี้รถของใครกันเนี่ยคันนี้เนี่ย
ของผมครับ
โอ้ ก็หนูมีกล่องมีแก๊งไหมอ่ะ
ไม่มีเลยครับ
แล้วมีเงินไหมอ่ะ
ไม่มีเลยครับนะ
เหลือเชื่อ
<laughs> มีครับมีครับเท่าไหร่ครับนะ
โอ้ถ้าในเมืองเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
นะรวมของด้วยนะเท่าไหร่ว่ามา
700กระเป๋า195
รวมของด้วยนะ
อุ๊ยของอะไรเหรอ
ที่น้าเคยให้อ่ะ
โอ้ยอันนั้นขายฟรีถือว่าของสมนาคุณ
ก็อันนี้ก็ราคารวมของไปด้วยเลยจะได้จ่ายทีเดียว
อันนี้ละ700เอามาเลย
กระเป๋าเบอร์เลยฮะ
195เราแลกกันตรงนี้แหละโอ้ขอบใจมากพ่อหนุ่มเอ้ยชื่ออะไรนะ
พาโบลเอสโคบาฮะ
โอ้ชื่อเจ้านี่มันช่างกระชอนไปทั่วปัตตภีเชียวนะ
164ฮะ
ฮะค่าอะไรนะ
164
เอาค่าเก็บไว้ในรถค่าลืมเอามาครับไปละ
เอ๊ะไอ้นี่ไปไหนก็ไปก่อนไปผู้ใหญ่จะคุยกันเนี่ยไป
โทษที
นี่นะ
ไอ้นี่มันเรื่องของผู้ใหญ่ไอ้หนูเองรู้เดี๋ยวจะเสียเอา
ใช่น้าเขาไม่ให้พวกมึงเนี่ยแหละไป
โทษทีโทษทีไม่รู้จะ
โทษทีก็คือไปสิโทษทีก็คือไป
อ๋อจะเอาของใช่ไหมเดี๋ยวข้าไปเอามาให้อยู่ในรถ
อ๋อเจอตรงไหนเดียนะ
นี่หลบข้างทางก่อนเลยเดี๋ยวข้าเปิดรถแป๊บมาแล้วกระเป๋าอะไรนะ
164ครับนะน้าชื่ออะไรอ่ะ
เอาไปดมของล็อตนี้ต้องบอกว่าเพิ่งซื้อมาใหม่
ๆน้าชื่ออะไรอ่ะ
เอาชื่อไมเคิลดับเบิลที
ขอบคุณนะน้านะ
โอ้มีอะไรเรียกใช้ข้าได้มีเบอร์ข้าหรือยังล่ะ
ขอเบอร์น้าหน่อยฮะ
79551โอ้นี่เหรอเบอร์เจ้า
ขอบคุณนะฮะนะ
โอเคมีอะไรก็โทรมา
ได้ครับ
เจอกันเจอกันเจอกันอันนี้บอกเลยว่าใช้ทีอยู่ได้ยันหว่างเลย
ยันหว่างเลยครับ
แน่นอนถุงเดียวหายไปครึ่งหลอดเลยล่ะ ดีกว่ากัญชาเยอะ
นะแม่งของจริงนะแม่งของจริงนะไปแล้วฮะนะเดี๋ยวต้องไปหา
เจอกันเจอกันพ่อหนุ่มโชคดี
แก่ๆแล้วทำไมเสียงแก่ๆวะ
ได้ไงมาแล้ว
เชิญฮะ
เชิญค่ะคุณพี่กางร่มไปเขาด้วยพี่เต๋า
คนไหนคือพี่อ้วนอ่ะ
นั่นน่ะคุณพี่แก๊งตีหิ้วไปถามเขาเลยน่ะนั่นน่ะด้านหน้าชุดดำ
ๆสวัสดีครับผมมาหาพี่อ้วนรีเทิร์นนะครับ
พี่อ้วนเข้ามาแล้วพี่อ้วนมาแล้วน่ะเดินดำทะมึนมืดมาเลย
โอเคโอเค
ครับผม
ข่าวพี่พาพี่อ้วงแห่งโอเวอร์
พี่อ้วนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับครับผมแล้วว่าแต่มาหาผมมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
พอดีมีคนเขาแนะนำมาว่าถ้าเกิดอยากทำทุนให้มาขอพี่อ้วนนะฮะผมกะว่าจะเอาไว้ทำทุนค้ายาครับแล้วเดี๋ยววันไหนดีขึ้นมาผมจะมาคืนพี่อ้วนนะฮะ
ผมจะได้คืนจริงเหรอเรายังไม่รู้จักกันเลยนะ
ผมชื่อพาโบเอสโคบาครับ
ว่าแต่พี่พาโบจะเอาตังค์เท่าไหร่ครับ
พี่อ้วนจะสมนาคุณเท่าไหร่ดีครับ
ทั้งตัวผมมีอยู่300อ่ะ
งั้นผมขอตัวนะครับ
ใจเย็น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 แหมไปซะไวเลย
คือไม่ได้รวยอย่างที่เขาว่านี่ครับก็เลยต้องหนีครับ
เอางี้ผมอ่ะเป็นคนแฟร์คุณกล้าขอผมกล้าให้แต่ต้องมีข้อแลก
ครับได้ครับ
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าผม
เตาวันนี้ก่อนเตา
เอางี้ดีกว่าผมขอซื้อถุงจากพี่พาโบนะไอ้ปูนถุงหนึ่ง
ปูนอีก
ผมให้
เตาปูนอีก
ผมให้ถุง ให้ถุงละ10,000แต่ limit แค่ไม่เกิน3ถุง
ต้องจกเองนะ
ต้องจกเองนะต้องจกเองนะ
เดี๋ยวผมมาครับ
โอเคได้ครับโบ๊ทไปคราวนี้โบ๊ทแต่ผมบอกเงื่อนไขนะครับติดคุกพวกผมไม่เกี่ยวนะครับ จกได้นะครับจกได้นะครับพี่พาโบจกได้ครับ
พี่พาโบจก
ข้างหลังมีอีกครับกองข้างหลังมีอีกนี่
จกได้ครับตรงนี้จกได้
จกเราไว้ตรงไหนอ่ะเอาไว้หลังรถเหรอ จกเราไว้หลังรถเหรอ
ไม่ครับเราจกแล้วเราไว้ในตัวเลยครับ
แล้วหนีตำรวจครับ
แล้วหนีตำรวจเอาครับทำมือเป็นรูปตัว E นะครับในการจก
แม่งกดไม่ได้แต่เมื่อกี้แล้วอ่ะมันกดไม่ได้แต่เมื่อกี้แล้ว
พี่พาโบอดได้ตังค์จากผมเลยอ่ะ
ไม่มีคดีอะไรเบาๆอีกว่าบอสที่หนีตำรวจ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
นี่พี่พาโบถ่ายรูปคู่กับกองปูนหน่อยครับ
ไม่ถ่าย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  มันกด E ไม่ได้อ่ะ ผมหนีได้ใช่ไหมฮะ
อย่าเพิ่งหนีครับใจเย็น
สวัสดีครับ
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
สวัสดีครับ
หยุดเลยหยุดเลยมาทำอะไรกัน
คุยกันก่อนครับคุยกันก่อนใจเย็น
มานี่ลงมานี่สิลงมานี่สิ ลงมา
คนตั้งเยอะตั้งแยะไม่เรียก
เอ้ามานี่
โอ้โห
มานี่มานี่โอเวอร์มานี่ทำอะไร
คุณพาโบครับไปหาน้าเลยครับ
เขาจบปูนครับผมมีรูปหลักฐานอยู่ครับ
พอดีโอเวอร์
หนีโอเวอร์หนี
โอเวอร์โอเวอร์เขามาสอนผมจกนะฮะงั้นหนีนะไปนะไม่เกี่ยวผมนะ งั้นไม่เกี่ยวกับเรานะ เฮ้ยรอดเลยสบายคนเดียวนะ